แบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในลำไส้ มีผลกระทบต่อสมอง และโรคสมองเสื่อมได้เพราะ ลำไส้ของคนเรา เป็นสมองที่สอง ภายในลำไส้มีแบคทีเรียหลายชนิดสามารถสร้าง สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสมองโดยตรง ถ้าแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เสียดุล หรือมีแบคทีเรียที่ไม่ดีมากเกินไป มันจะส่งผลกระทบ ต่อร่างกาย โดยการสร้างสารพิษและการอักเสบขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อสมอง โดยการทำให้เซลล์ประสาทของสมองถูกทำลาย เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์ ดังนั้นการดูแลแบคทีเรีย ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ให้เป็นการชะลอหรือป้องกันไม่ให้เกิดโรคสมองเสื่อม